สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจเช่นเคยนะครับนะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับ ต่อจากเมื่อวันจันทร์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็สามารถนำคลิปนี้นะครับไปใช้ประกอบการลงทุนได้นะครับ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลาอัดคลิปวันที่เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีนะครับใครต้องการจะปรึกษาผมนะครับ เรื่องของการลงทุนทองคำนะ อยากจะเปิดพอร์ต หรือว่าอยากจะเล่น Gold Spot หรือว่าอยากลงทุนทองคำแบบ เอ ไอ นะครับ ก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ครับที่เบอร์ครับ ศูนย์หกห้า เก้าสี่สอง ห้าหกห้าสี่ นะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับนะ ใครมีคำถามอะไรครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับนะ ผมอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคำติชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยครับ ขอเสียงชาวดอยหน่อยนะครับ ก็เชื่อว่าหลายท่านคงเฮกันลั่นแล้วนะครับนะ ชาวดอยน่าจะลงจากดอยกันได้บ้างบางส่วนแล้วนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้นะครับ เมื่อคลิปวันจันทร์นะครับว่าทองคำนะครับ มันจะเลือกข้างในอาทิตย์นี้นะครับ สุดท้ายแล้วมันก็เลือกข้างที่จะเป็นพลุสีเขียวนะครับ เพราะว่าปรับตัวขึ้นมานะครับ สองสาม วันนี้ก็ขึ้นมาเกือบร้อยเหรียญเลยนะครับ ปรับตัวได้สูงสุดครับ ถึงเป้าหมายที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับ สูงกว่าที่ผมให้เอาไว้เมื่อวันจันทร์ด้วยซ้ำนะครับ ผมให้ไว้เมื่อวันจันทร์แค่ประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เนาะ นี่ก็ขึ้นมาถึง สามสี่สามแปด นะครับ ปัจจุบันครับ ราคาทองคำเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ก็ต่ำสุดเนี่ยย่อมาได้ที่ประมาณ สามพัน เอ่อ สามพันสี่ร้อยสิบหก เหรียญนะครับ ปัจจุบันก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เหรียญตอนนี้นะครับนะ ค่าเงินบาทก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ สามสิบสองจุดหนึ่งแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทแข็งโป๊กนะครับ ทำให้ราคาทองคำแท่ง เก้าจุดห้า นะครับ ก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคาประมาณ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย จนถึง ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับ อ่ะ งั้นเราไปดูคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำกันนะครับ ว่าในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ พูดถึง Gold Spot ก่อนแล้วกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากที่ผมบอกเอาไว้ในคลิปวันจันทร์ว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน สามสามหกศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ เกมพลิกเลยนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณขาขึ้นทันทีนะครับ แล้วก็ผ่านด่าน สามสามแปดศูนย์ ได้ด้วยนะครับนะ ก็ทำให้ทองคำกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ จึงไม่แปลกใจที่เราได้เห็นราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปสูงสุดเนี่ยถึงประมาณ สามพัน สี่ร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับ ทีนี้ตามหลักการเทคนิคกราฟเนี่ยนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แบบนี้ครับ มักจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมนะครับ ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ สามสี่สามแปด นะ แล้วก็ย่อลงมาที่ประมาณ สามสี่หนึ่งหก นะครับ ถามว่าย่อตัวลงตามธรรมเนียมตรงนี้เนี่ยจบแล้วหรือยังนะครับ ผมให้สังเกตแบบนี้ กรอบทองคำเนี่ยนะครับ จากนี้ไป สองสาม วันนี้ครับ จะวิ่งอยู่ในกรอบราคา สามสี่ศูนย์สาม จนถึง สามสี่สามสาม นะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยสามารถ rebound ทะลุกลับขึ้นไปเหนือ สามสี่สามสาม ได้อีกครั้งนะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรแรกเนี่ยที่ประมาณ สามสี่สี่สาม จนถึง สามสี่สี่ห้า นะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุด่านราคา สามสี่สี่สาม ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายมาอยู่ที่ สามสี่ห้าหนึ่ง จนถึง สามสี่ห้าสาม นะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุ สามสี่ห้าสาม ได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสี่หกสาม จนถึง สามสี่หกห้า นะครับ ถามว่าแล้วจะมี new high ไหมในอาทิตย์นี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าน่าจะเอ่อถ้ายังไม่ผ่านด่าน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ ทองคำจะยังไม่ไปต่อนะครับ แปลว่าจะไม่มี new high เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน แต่ถ้าอาทิตย์นี้ครับสามารถผ่านด่าน สามสี่เจ็ดสี่ ขึ้นไปได้นะครับ ก็แปลว่าจะมี new high ใหม่เกิดขึ้นครับที่ประมาณ สามพันห้าร้อยสิบ จนถึง สามพันห้าร้อยสิบห้า เหรียญได้เลยนะครับ นี่แหละคือจุดสังเกตก็คือว่า แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน สามสี่สามสาม ล่ะนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็จะยังย่อตัวลงตามธรรมเนียมเนี่ยยังไม่จบนะครับ แปลว่าทองคำยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงต่อได้อีกนะครับ โดยที่มันจะมีโอกาสย่อตัวลงไปเนี่ยไปทดสอบด่านราคา สามพันสี่ร้อยสาม เหรียญได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดย่อลงไปแล้วไม่หลุดต่ำกว่า สามพันสี่ร้อยสาม เหรียญครับ เดี๋ยวทองคำเนี่ยก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับนะ แต่ถ้าเกิดย่อตัวลงมาแล้วหลุดต่ำกว่า สามสี่ศูนย์สาม ลงไปได้ด้วยนะครับ อันนี้แหละจะเกิดสัญญาณขายเซลล์จริงๆแล้วนะครับ ทองคำเนี่ยอาจจะลงกลับไปได้ถึงประมาณ สามสามเก้าศูนย์ จนถึง สามสามเก้าสอง นะครับ และมีโอกาสจะลงลึกต่ำสุดเนี่ยถึงประมาณ สามสามเจ็ดห้า จนถึง สามสามแปดศูนย์ ครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมองว่าต่ำสุดเนี่ยน่าจะไปป้วนเปี้ยนประมาณสัก สามสามหกศูนย์ จนถึง สามสามหกห้า ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใน สองสาม วันนี้ครับ ตัวแปรสำคัญเลยให้มองที่ สาม เอ่อ สาม สี่ สี่ อะไรนะ สาม สี่ สามสี่สามสาม เป็นหลักนะครับนะ สามสี่สามสาม เป็นหลัก ถ้าเกิดไม่ผ่านก็แปลว่าทองคำยังย่อตัวลงตามธรรมเนียมไม่จบนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านด่าน สามสี่สามสาม ขึ้นไปได้ แปลว่าการย่อตัวลงตามธรรมเนียมเนี่ยคือจบแล้วนะครับนะ ทองคำก็จะขึ้นต่อได้เองนะครับนะ อ่ะ จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ผมสรุปให้ง่ายๆดังนี้เลยนะครับสำหรับทองคำแท่ง เก้าจุดห้า เนี่ยนะครับ มันเป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัวแล้วนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำแท่งเนี่ยย่อตัวลงมาแล้วเนี่ยยังไม่หลุดลงต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ย่อลงมาซื้อ Buy อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับนะ เพราะถ้าราคาทองคำยังไม่หลุดลงต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ จะไม่มีสัญญาณเทขายหรือสัญญาณ sell เกิดขึ้นจริงๆนะครับนะครับ ก็ย่อลงมาแล้วซื้อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป้าหมายต่อไปที่ทองคำจะขึ้นต่อเนี่ยไปได้ถึงประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย จนถึง ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยผ่านด่าน ห้าหมื่นสองพันสามร้อย บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ Buy ตามขึ้นไปอีกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เป้าหมายกำไรสูงสุดที่คำนวณได้ครับ ที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ครับ มีโอกาสจะถึงประมาณ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย จนถึง ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ผมให้สูงสุดแค่นี้นะครับ ราคาทองคำแท่งเนี่ยจะไปต่อได้ไม่ได้นะครับ มันต้องดูว่าเมื่อราคาสปอตขึ้น แล้วค่าเงินบาทต้องอ่อนช่วยด้วยนะครับ ถ้าค่าเงินบาทยังป้วนเปี้ยน สามสิบสอง ต้นๆเนี่ยนะ สามสิบสองจุดสอง สามสิบสองจุดสาม สามสิบสองจุดสี่ อยู่ประมาณนี้นะครับนะ ยังไงก็ยังไม่ทะลุ ห้าหมื่นสามพัน บาทแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดสปอตขึ้นแล้วค่าเงินบาทอ่อนไปแตะ สามสิบสาม บาทเลยอย่างเงี้ยนะครับนะ หรือว่า สามสิบสองจุดแปดศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับนะ โอกาสที่ท่านจะได้เห็นราคาทองแท่ง เก้าจุดห้า เนี่ยทะลุ ห้าหมื่นสามพัน บาทเนี่ยเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังเงินบาทยังแข็งโป๊กแบบนี้นะครับ ยากนะครับที่จะ ฉะนั้นใครที่แบบถือราคาทองคำแท่งเนี่ยสูงกว่า ห้าหมื่นสามพัน บาทเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องกัดฟันอดทนรอแบบสักพักหนึ่งนะครับนะ มันต้องให้ค่าเงินบาทช่วยนะครับ หรือไม่ก็ราคาสปอตนะครับ จะต้องทำนิวไฮเนี่ยไปที่ประมาณ สามพันห้าร้อย เหรียญอย่างเงี้ยนะครับนะ โอกาสที่ทองคำแท่งในบ้านเราจะทะลุ ห้าหมื่นสามพัน บาทเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ แต่เกิดเกมมันพลิกนะ ทองคำมันย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทลงไปได้นะครับ อันนี้งานเข้าชาวดอยเลยนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไหลลงต่อนะครับ ไปถึงประมาณ ห้าหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับต่ำสุดที่คำนวณได้เนี่ยน่าจะไปจบประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทบริเวณนี้นะครับนะก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับทองแท่งทั้งหมดนะครับนะอ่ะจบแล้วนะครับหวังว่า เก้า นาที สิบ นาทีนี้นะครับก็คงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับชาวดอยที่ลงจากดอยได้แล้วก็คนที่ฟันกำไรจากการซื้อขายทองคำที่ฟังคลิปจากอาจารย์เติ้งนะครับนะขอให้ทุกท่านครับกำไรกันมากๆจากการซื้อขายทองคำครับเจอกันใหม่ครับในวันอาทิตย์กับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ